สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรามากับหัวลากนะครับก็วันนี้จะพาหัวลากเนี่ยไปขนทรายนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งขึ้นภูเขานะครับก็คือเขาสั่งทรายเนี่ยจากเรานะฮะเอาไปทำสนามฟุตบอลอยู่บนภูเขานะฮะอยู่บนดอยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาทรายอยู่บนเมืองนะครับก็จะอยู่บนเขานู่นเลยนะฮะก็มากับน้อยเกมนะครับเดี๋ยวน้อยเกมเขาจะขับสองเจ็ดนะครับคันนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ารถสองคันนี้นะครับผมจะปีนเขาได้หรือเปล่านะครับคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าหัวลากของผมเนี่ยมันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคือรถเราก็เก่าแล้วอ่ะเนาะไม่เหมือนรถใหม่เหมือนพี่น้อยเกมนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยรถเราก็พอๆกันเลยพี่อายุของผมก็สองเจ็ดเลย
เฮ้ยของพี่แก่กว่านะเอาจริงอ่ะ
นิดเดียวเองพี่โอ้โห
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาทรายก่อนนะครับอยู่บนเทือกเขานะครับผม
ฮิมาละฮิมาลัยครับทุกคนนะ อันนี้อันนี้เพื่อเขาอะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะคิดไม่ทัน
เอ้า
<laughs> เฮ้ยอย่าถามแบบนี้ดิคิดไม่ทันโอ้ตายละ
โอ้โห เออ <laughs> โอ้ย้
เอ ย
โดนดากไปแล้ว
เฮ้ยเสียงช้างป่ามาจากไหนวะเนี่ย
เสียงเบรกเสียงเบรกเสียงเบรกผมเองพี่
<laughs> เอาละ โอ้ขึ้นไปเบอร์สุดเลยนะครับอ่ามากับหางเซมิตัวใหม่ด้วยนะทุกคนนี่ยังไงก็เท่
พี่ไหวไหมพี่พี่ นี่โอ้
มามามา เอาทรายก่อนครับมันจะมีทรายให้เราเปล่าเกม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่มีก็หินนั่นแหละ เออ
อันไหนว่า
แซนพี่
อันไหนว่าอันไหนว่าทรายมันอันไหนอ่ะอันบีป่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่ พี่ต้อง sand ดิ
ฮะ
S A N D อะพี่
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็หินแล้วกันพี่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่มันจะเป็นตัวอะไรวะตัวตัว บี เปล่าอ๋อเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยแทงก็ได้เหมือนกันแหละ
เออ
<laughs> อ่านั่นแหละนะฮะ
เอาตัวบีใช่ไหมพี่ตัวบีตัวไหนอะ
ตัว B กดมาฝั่งซ้ายอ่ะตัว B อ่ะ
อันแรกเลยนะพี่เกิดฝั่งซ้ายรอบเดียวใช่ไหมพี่
เกมหาตัว B อ่ะ
อ๋อ โอเคครับผม
โห ดูดิ
รอผมด้วยเนอะ
ใส่มาอย่างเยอะ กิ๊คิดว่ารถพี่ขึ้นได้ไหมภูเขาอ่ะ
มีท่อนเอ้า
อันนั้นแหละ
ไม่ใช่นะพี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะช่างเถอะ
ไปฮะ
พี่ไม้รอผมด้วยโอ้โหพี่ไม้ไปไม่รอเลยอะทุกคน
ขวัญใจขวัญใจด่านตรวจนะครับคันนี้นี่ดูสติกเกอร์ดิโดนจับบ่อยไงก็เลยแบบติดสติกเกอร์แม่มเลยนะฮะ <laughs>
พี่ไม้รอผมด้วย เจ้ารอใครแน่ไอ้าย
พี่มาพี่เลยว่ะ เลยทางลงอ่ะ
เอ้า <laughs> คนอะไรจำทางลงไม่ได้
เฮ้ยมันพาหลงทางได้เหมือนกันนะ
ของเราสติกเกอร์นะผมสติกเกอร์รูปชาวนานะทุกคนนะ
เดี๋ยวเราวิ่งไปรอน้อยเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวกว่าจอดรอ
สติกเกอร์ชาวนาก็มีหัวใจนะทุกคนนะ
วิ่งรอดีกว่ารอวิ่งนะครับ
ที่เราผมด้วยนี่ไอ้ ไปแล้วเสร็จแล้วพี่ผมกำลังไป
รีบลงมาด่วนเลยครับตอนนี้ ทุกคนเห็นภูเขาด้านหน้าไหมนั่นแหละครับตรงที่เราจะไปนะฮะโคตรสูง
โอ้ย ควันผมดำปีเลยพี่ผมไม่รู้จะขึ้นไหวไหมเนี่ยแค่ในตัวนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วโอ้ยล้อล้อหน้ามันจมโอ้โห
คือหางสามเมตรตัวนี้คือแบบ โคตรสูงอ่ะสูงกว่าหางคนหินปกติอ่ะของหัวลากอ่ะ
เราอยู่ตรงไหนพี่
สายแบก
ว้าวอย่าชน
พี่ว่าพี่ซิ่งเกินไปว่ะเดี๋ยวเราวิ่งเบาๆหน่อยแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าขับซิ่งมากเลย
ไปรอผมด้วยพี่ ไอ้รอคอยในไอ้
อะไรเกมก็วิ่งมาดิเนี่ย เกมอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังผมยังผมยังไม่ได้ออกเหมืองเลยนี่กำลังถึงปากเหมืองนี่
อ่าเดี๋ยวพี่จอดรอแล้วกันเอ้พี่น้อยเกมนี้ช้าๆเลยอ่ะโอ้โหนู่นนู่นเห็นแต่แดงๆอยู่บนภูเขากำลังมาด้วยความเร็วแสงกับความเร็ว
โอ้เราเห็นพี่ไหมล่ะ
<laughs> โอ้เรียกจัดว่ะ
แล้วผมแล้วผมโค้งเร็วไม่ได้จะคว่ำโอ้ยจบไปแล้วไปเลยพี่ผมมาละ
ไปฮะ ของพี่นี่น่าคว่ำกว่าของเกมอีกเนี่ย
ผมตัวลูกมันมันหนักนะพี่มัน มันจะเทกระจาดนะพี่
แล้วดูทางนี้คือแบบมีแต่ทางโค้งนะครับเดี๋ยวเราต้องวิ่งผ่านหมู่บ้านอีกนะครับผ้าบงผ้าใบก็ไม่มี
อ้า พี่ไหม
ชนอีกแล้วพี่ในเกมนี้
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่นิดเดียวชนแล้วเนี่ย
เราว่าเราซิ่งเกินไปว่ะเดี๋ยวเราต้องแบบวิ่งเบาๆหน่อยละ
มันจะคว่ำพี่อย่าวิ่งไวผมขอร้อง นู้นดอยอยู่ตรงนู้นเลยทุกคนนะ
เออรถเบรกไม่อยู่ <laughs> รถเบรกไม่อยู่อ่ะ
อ่าไม่อยู่เหมือนกัน
เอา เรียบร้อย โอ้แล้วเกมชนตูดผมสองรอบแล้วนะครับ
ผมก็มันไม่อยู่พี่ไม่อยู่จริง
โอ้ตายแล้ว
ๆอ๋อทางม้าลายนะพี่
เอารอบที่สามแล้ว
เอ้า แล้วอยู่ดีๆพี่ก็ชะลอเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนข้ามถนนคนข้ามถนน
อ้าวอีกแล้ว
เอารอบที่สี่ รอบที่สี่แล้ว
ทำไมถ้าพี่จะเบรกพี่พี่ส่งระยะเบรกไกลๆหน่อยพี่ผมจะดูไฟเบรกเอาพี่
ไม่ใช่คือพี่พี่ส่งระยะเบรกระยะเบรกนี่คือแบบเกมจี้ตูดพี่อ่ะแล้วให้พี่ส่งระยะเบรกยังไงอ่ะ
โอ้โห ผมไม่จี้ละเออ
เออ โอ้ตายละ รู้สึกว่าขับยากมากเลยว่ะเอาจริงนะ
มากๆพี่พี่รถหนักนะผมบอกเลยโคตรยากตอนนี้ผมควันผมดำปีเลยอ่ะ อืม remap มาผมสองเจ็ด ศูนย์ remap
เดี๋ยวพาวิ่งเลาะตีนเขาไปนะครับ ก็มันจะมีทางขึ้นภูเขาอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน คิดว่าน่าจะขึ้นได้อยู่แหละนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ รถมันแรงนะครับ แล้วคนมันแรงกว่ารถด้วยนะครับ ประเด็นก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
โอ้ยแหลกแหลกแหลกร้อนร้อนแหลกแหลกนะทุกคนนะตอนนี้ เออ พี่ไม้ไปนู่นแล้วทุกคน
โอ้ย ในชุมชนนี้ก็ทางแคบซะเหลือเกินนะครับ แหม่
ไอ้รอคอยในไอ้
อ่าตอนนี้พี่มาถึงทางเข้าและทางขึ้นแล้ว บอกเลยว่าโคตรสูงนะครับ คือแบบบดบังแสงอาทิตย์หมดเลยนะฮะ โอ้โห ดูดิ <laughs> โอ้ยโคตรสูง
ผมก็มาถึงแล้ว
โอ้โห ใครวะไปสร้างสนามฟุตบอลอยู่บนดอยวะ
เขาเรียกว่าอากาอะคาเดมี่พี่ เออ
อาคาอาคาเดมี่เลยเหรอเฮ้ยดู
มู มูเซอร์อะคาเดมี่ก็ได้นะพี่ผมให้พี่ขึ้นไปก่อนเลย
เกมดูดิ ดูดิ เกมดูดิดิ
อ่ะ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 เหมือนจะไม่ไหวนะแต่ก็ไหวอยู่เฮ้ย
อ้าวอย่าดูถูก อย่าดูถูก แล้วผมมันแรงอยู่แล้ว
ทุกคนตาเราละ ตาผมแล้วพี่ อืม ดูควันดำครับผม
ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ บอกเลยว่าสบายสบายนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้รถผมโคตรชิลอ่ะพี่พูดเลย
แล้วตอนนี้คือแบบทำไมโคตรชันอย่างเลยวะเนี่ยอื้อ ได้เปล่าได้เปล่า อ๋อโอ้สบายว่ะ มันมีชันกว่านี้ไหมเกมแบบอยากได้แบบตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผม พี่เราผมก่อนพี่มาดูผมนี่โอ้โหอัดควันดำเต็มสูบดิขึ้นไปโอ้
อ่าบอกแล้วว่าให้ remap มา
มีแมปมาแหละพี่ควันดำเต็มเต็มอ่ะพี่พี่คิดดูดิ
เฮ้ยขึ้นได้ครับขึ้นได้นะฮะโอ้โหจิ๊บจิ๊บนะฮะ
โอ้แล้วตรงนี้ประเด็นคือตรงนี้โคตรชัน
เออนั่นแหละ นั่นแหละคือแบบตรงที่ยากที่สุดแล้วนะพี่ว่านะ
ใช่พี่อ๋อขึ้นไม่ไหวพี่ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อ่าเรียบร้อย <laughs> พี่คิดไว้แล้ว
ไม่รอดพี่โอ้โหไม่รอดจริงๆนะทุกคน
<laughs> อ่า <laughs> เจอกับดัก เรียบร้อยนะครับ
โอ้ถ้าเราไม่เอาตัวลูกมาเราก็รอดอยู่แล้วทุกคน
เออไม่ใช่หรอก รถมันแรงมากกว่าโอ้พี่นะเกม
โอ้ก็รถสีก็รถคันแดงของพี่อะพี่รถคันสีแดงแรงฤทธิ์ของพี่อะผมเอามาเนี่ย
ไม่มันอยู่ที่คนขับไงมันอยู่ที่อ่าใครอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่า อ่า
ผมกำลังขับขึ้นไปเลยพี่เอ้ย นานมากนะที่เราแบบว่าไม่มีงานส่งส่งดินส่งทรายบนเขาอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือแบบเขามาสร้างสนามฟุตบอลนะครับอยู่บนอยู่บนดอยนะเนี่ยน่าจะเป็นดอยภูเขานี่แหละ ทำไมเขาไม่สร้างอยู่อ่าพื้นที่ราบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะเอาบรรยากาศนี่แหละนะครับ
แต่บรรยากาศมากกว่า ถ้าบอลตก
ใช่ใช่ใช่
บอลตกลงไปก็ <laughs> ก็นั่นแหละครับทุกคนถ้าบอลไม่ได้ลงไปดีนะ
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเออ
นี่แหละคือความลับของพวกผมอะ
<laughs> ไม่ คือเขาจะมีอันนั้นอยู่ไงเกมแบบอ่าคล้ายๆตะข่ายอ่ะ เกมเคยเห็นไหม
โกงเหรอพี่
เออตะข่ายอ่ะ เขาเขาจะมีตะข่ายอยู่อ่ะ
อืออาจขึ้นเนินไปทุกคน มาแล้วพี่ไม้อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง กำลังมาส่งเนี่ย
ขึ้นมาถึงแล้ว ผมหารอยอ๋อโอเคผมเห็นรอยรถพี่ละ โอ้ยหนักมาก
แล้วมันเหยียบอะไรวะเนี่ย โอ้เหยียบอะไรวะเอ้ยมันมีอะไรด้วยวะตรงนี้
พี่ดูหน้ารถผมจมดิพี่
ไหนอ่ะโอ้ยพี่ในเกมขับรถช้ามากเลยอ่ะ
ผมเหยียบความเร็วสุดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ช้านะผมว่า
พี่ในเกมขับรถช้ามากเลยอ่ะดูดิโอ้ ตายแล้วรถก็ใหม่กว่าเรานะดูดิ ลมยางก็ไม่เติม
รถมันหนักพี่ธรรมดาพี่
<laughs> โอ้ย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 เทอะไรอ่ะพี่ในเกมโอ้ตายแล้ว
เทราดไงพี่โอ้โห ทำสนามมันต้องเทราดสิโอ้โหอะไรอะอะไรดึงๆตรงนี้อะพี่
พี่ก็ไม่ได้ใจเหมือนกันพี่ก็เหยียบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะอันนี้เขาน่าจะเอาทรายมาสร้างพวกเอ่อเขาไม่ได้สร้างสนามหรอกแบบว่าอะไรนะที่อยู่ตามขอบขอบแบบเกมเขาเรียกอะไรนะ stadium เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ
สแตนเชียร์
เออสแตนเชียร์นะครับผมนี่ฮะสั่งหิน ทรายหินปูนนะครับผมเอามาลง แล้วดูดิเราอยู่บนโอ้โหบนภูเขาโคตรสูงเลยอ่ะ สูงมากเลยนะฮะ รอบๆนี้ก็จะเป็นพวกภูเขานะครับดู โน่น
นะครับผม
สูงมากนะครับดูดิโอ้โห สูงเกินว่ะนี่ถ้าล่วงลงไปนี่คือแบบโอ้เสียวไส้ นะครับ
เละเป็นขี้ครับผม
อ่ะ <laughs> ยังเทไม่เสร็จเหรอ
พี่พี่ได้เทตัวแม่เลยพี่
โอ้พี่ในเกมพี่ในเกมจัดเต็มเลยอ่ะ
อ่าแล้วผมรถผมสบายละ เออ อ๋อผมรับตัวลูกผมก่อน
นี่ครับมีอันนี้ด้วยครับ คล้ายๆอ่าอะไรนะยิมนะครับผมเป็นยิมนะฮะ ยิมอยู่บนดอยนะครับเอาบรรยากาศนะครับอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะฮะ
เปิดเข้าไปมีไฮดรอลิกด้วยนะทุกคนนะ
ไม่ก็แบบว่าไฮดรอลิกเอาไว้แบบออกกำลังกายไงเอาไว้ยกขึ้นยกลงไง
เอนจิน โอ้โหคนบ้าคนยกไฮดรอลิกโคตรตึง
เนี่ย เอาออกกำลังกายไงลงยิมนะฮะอันนี้ก็แบบเป็นสนามฟุตซอลนะฮะเหลือเอาประตูมาไว้นะครับนี่ สนามเขาเรียกอะไรนะเกมแบบเอ่อฟุตบอลในร่มอ่ะฟุตซอลอ่ะเออ
ฟุตซอลพี่ฟุตซอล
ใช่ตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นฟุตบอลใหญ่ฟุตบอลสิบเอ็ดคนใช่ไหมอันนี้ก็ฟุตซอลห้าคน
นี่นะทุกคน ทุกคนดูยิมไว้นะผมเอาไว้เอาไว้ซ้อม
เฮ้ยลงยิมลงยิมลงยิม
เอาไว้ฝึกซ่อมรถนะทุกคนนะ
ไม่ลงยิมไงลงยิมเนี่ยลงยิมนะครับก็เขายังไม่เอาอุปกรณ์มาลงไงอ่า
เออ เออ
<laughs> โอเคโอเค
โคตรเอา
ก็เดี๋ยวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้อยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ